SukiLand สุกี้แลนด์สุกี้แลนด์
คืออะไรอ่ะ
แก๊สหุงต้ม
แก๊สหุงต้มไง
ถูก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 วิญญาณไก่
วิญญาณไก่
ถูก
อะไรก็อะไร
นิ้วชี้หาย
นิ้วชี้หาย อะไร
มีดอิโต้ทื่อ
มีดอิโต้ทื่อ มีนิ้วชี้
ครับเชฟจี
รับ
ครับ
รับ
ครับ
รับ
ครับ
รับ
ข้าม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 คิดตังจ้า
คิดตังจ้า
ถูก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 ครับเชฟจี
รับ
ครับผม
รับคม
ครับ
รับ
อะไรครับ
เนี่ยรับ
ครับครับ
รับเชฟซี
ครับ
ครับ
เชฟ
ครับเชฟ
จี ครับเชฟจี
ครับเชฟ
จี
อย่าบังคับให้พูดคำนี้ ครับเชฟ
จี
อะไร
จี
ครับ
ครับเชฟจี
แล้วจีคือใคร
ไม่รู้
อะไรอ่ะ